See a better version of my side. I'm like a feather, now I feel so light. 무엇을 원해 원해 뭐든 다 줄게 for sure. I'm reborn. Now I've come back to
Hello students, how are you? Are you okay? ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็กลับมาพบกับคุณครูยอดนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป .4 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คุณครูก็จะขอทดสอบนะคะ ที่เราเรียนผ่านมานะคะสำหรับแบบทดสอบนี้นะคะ คุณครูก็ไม่ได้ทำลิงก์นะคะ แต่จะเป็นการทดสอบให้นักเรียนเขียนลงสมุดนะคะ ให้นักเรียนเขียนข้อ 1 ถึงข้อ 10 นะคะ แล้วก็เขียนกลางกระดาษว่าแบบทดสอบเรื่อง body and clothes นะคะที่ตรงใต้ล่างนี่นะคะเขียนแบบนี้กลางหน้ากระดาษนะคะ โอเคค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับแบบทดสอบค่ะ ค่ะสำหรับแบบทดสอบเรื่อง body นะคะ ก็จะมีจุดประสงค์การเรียนรู้คือนักเรียนสามารถบอกความหมายคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกายได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกนักเรียนเห็นภาพอะไรนะคะ นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปได้เลย เช่นภาพนี้เป็นภาพมือนะคะ แล้วก็ถ้านักเรียนทราบว่าเป็นคำศัพท์อะไร นักเรียนก็เขียนตัวนั้นไปได้เลย เช่น ถ้าอยู่ข้อ A นั่นก็เขียนข้อ A ถ้าอยู่ข้อ B นั่นก็เขียนข้อ B ถ้าอยู่ข้อ C ก็เขียนข้อ C แล้วก็หรือว่าถ้าอยู่ข้อ D นั่นก็เขียนข้อ D ค่ะ ค่ะสำหรับข้อ 1 อันนี้ และนักเรียนสามารถหยุด stop วิดีโอได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปไปดูข้อ 2 กันค่ะ ข้อ 2 นะคะ นักเรียนเห็นภาพอะไรนะคะนักเรียนก็เลือกคำศัพท์ได้เลยค่ะ ข้อ 3 ค่ะนักเรียน นักเรียนสามารถ stop วิดีโอได้ตลอดนะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ และต่อไปข้อที่ 5 นะคะสำหรับเรื่อง body คุณครูก็ทดสอบนักเรียน 5 ข้อค่ะ เดี๋ยวต่อไปไปดูแบบทดสอบสำหรับเรื่อง clothes นะคะ ค่ะสำหรับแบบทดสอบเรื่อง clothes หรือว่าเสื้อผ้านะคะ คุณครูว่าจะมีจุดประสงค์การเรียนรู้คือนักเรียนสามารถบอกความหมายคำศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายได้ ค่ะ เราไปดูข้อแรกกันค่ะ ข้อ 6 which is correct นะคะนักเรียนเห็นภาพอะไรนะคะนักเรียนไปเลือกที่คำตอบได้เลยค่ะ เขียนลงในสมุดได้เลย ข้อ 7 ค่ะนักเรียน ข้อ 8 ค่ะ ข้อ 9 ค่ะ และข้อ 10 ค่ะนักเรียน ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับแบบทดสอบไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ ถ้านักเรียนทดสอบเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถถ่ายส่งคุณครูได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมีเฉลยกลับไปให้แล้วให้นักเรียนตรวจนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้คลิปการทดสอบนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย goodbye ค่ะ